สวัสดีเจ้าวันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนเจ้า โดยภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยรายงานสูงสุดวัดได้ สองจุดเก้า มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร สำหรับอุณหภูมิสูงสุดภาคเหนือตะวันนี้อยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันเจ้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะจะอี้ก็ย่าฮื้อบริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ประกอบกับลมตะวันตกในระดับบนปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ก็จะย่าฮื้อภาคเหนือยังคงเกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าได้ในบางพื้นที่เจ้า และก็มีลูกเห็บตกได้ในบางแห่ง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน รวมถึงระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ตวยเจ้า เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันเจ้า ภาคเหนือตอนบน อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือตอนล่าง มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ภาคเหนือของเฮามีอากาศร้อนและร้อนจัดในบางพื้นที่กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน และระวังอันตรายจากสภาพอากาศดังกล่าวไว้ตวยนะเจ้า และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน